มหาเทพที่อยู่เบื้องหลังตระกูลหลู่องค์นี้ ไม่ใช่อะไรที่ฉันจะสามารถรับมือได้เลย เพราะมันคือความแตกต่างที่แท้จริง
ฮะพี่ชู กองทัพผู้พิทักษ์มังกรมาถึงที่นี่แล้ว หัวหน้ากองทัพเหวยหลิงเฟย
ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงที่นี่กันแล้ว พี่ใหญ่ ในที่สุดพี่ก็มา ลินเอ๋ยอยู่ที่นี่ค่ะ พี่ใหญ่คะ ช่วยผู้ชายคนนั้นทีค่ะ
จ้า
พี่ใหญ่ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไร เจ้านั่นเป็นตัวอะไรกัน
พี่ใหญ่คะ ผู้ชายที่ถูกจับไปน่ะ เป็นคนที่ช่วยพวกเราเอาไว้ พี่ใหญ่พอมีทางช่วยเขาได้ไหมคะ
เจ้าก็เห็นนี่ว่าเจ้านั่นนะแข็งแกร่งมากเกินไป กองทัพของข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเคยเห็นสิ่งที่ทรงพลังมากขนาดนี้ ข้าเกรงว่าเพื่อนของเจ้าจะ
พี่ใหญ่ ขอร้องล่ะ ไม่มีวิธีเลยเหรอคะ
หลิงเอ๋อเจ้าฟังข้านะ เรื่องนี้นะมันเกินกำลังของกองทัพข้าจริงๆ ข้าว่าเจ้า ควรแจ้งเรื่องนี้กับท่านผู้นำจะดีกว่า
เฮ้ย หนูโทรหาท่านปู่ก็ได้ค่ะ
<laughs> สู้ฮอน ในที่สุดเจ้าก็ต้องถูกฆ่าโดยท่านมหาเทพ เจ้าข้าผู้อาวุโสของเราที่เป็นหลักฐานของตระกูลหลู มันเป็นฝีมือของเขาคนเดียวท่านมหาเทพ
อีหน่อยแน่แกก็ทำร้ายพี่ชู วันนี้ฉันเหลียงซูจะฆ่าพวกแกให้หมดซะ ฮี
จงบอกข้ามา ต้นไม้ลึกลับทั้งเก้าอยู่ที่ไหน แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า พร้อมกับรางวัลที่เจ้าปรารถนา เจ้า ยอมรับข้อเสนอของข้าไหม
รางวัล ฮะ จากเจ้าเนี่ยนะ
เจ้า ข้าจะบดขยี้เจ้าซะ เจ้ามนุษย์ผู้ต้อยต่ำ
เฮ้ยเจ้าไม่ต้องการต้นไม้ลึกลับทั้งเก้าแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าหาสิ่งนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วความรู้สึกแบบนี้ล่ะ ต้นไม้ลึกลับทั้งเก้า ตามสัญญาข้าจะปล่อยเจ้าไป ในที่สุดข้าก็ได้มันมาสักที เจ้าไปให้พ้นข้าซะ
ย่อ ฮะมันน่าเสียดายจริงๆกลัวใบของมันจะงอกออกมาอีกครั้ง แต่ว่าฉันจำเป็นจะต้องใช้มัน
เจ้า เอาต้นไม้ลึกลับทั้งเก้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
วิชาลับบทแห่งสวรรค์ ชีพพันจงหาย ย่อ
อะไรกันล่ะ ไม่จริงนะแค่มนุษย์ไม่สามารถจะทำร้ายข้าได้นี่ แล้วเจ้าจะต้องเสียใจในสิ่งที่เจ้าทำลงไปในวันนี้
พลังของมันคาดเดาไม่ได้จริงๆ แต่ละใบของมันเต็มไปด้วยอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ เพราะอย่างนั้นมันถึงประเมินค่าไม่ได้ และมีเพียงบันทึกบนสวรรค์เท่านั้น ที่มีวิธีใช้ใบของต้นไม้ลึกลับทั้งเก้า ฉันได้ใช้ใบของมันไปแล้วในครั้งนี้ และก็ไม่รู้ว่าใบของมันจะงอกออกมาอีกเมื่อไหร่
เฮ้ย ถ้าพี่ชูตายไปแล้วก็แกก็จะต้องตายไปกับพี่ชูด้วย <laughs> เจ้าไม่ต้องเสียใจ เพราะสุฮอนได้ไปอยู่กับผู้อาวุโสของข้าแล้ว ตอนนี้ข้าอยากจะเห็นร่างที่ไร้วิญญาณของมันจริงๆ สุฮอนจงมันช่างน่าสมเพช
ใครบอกว่าฉันตายล่ะ พี่ชู ผมคิดว่าพี่ตายไปแล้ว ฉันไม่เป็นไร
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสามารถรอดจากนิ้วมือจากสิ่งที่ทรงพลังขนาดนั้นได้
นั่นสิคะเหลือเชื่อจริงๆเลย ให้โล่งอกสักที
สุฮอนทำไมเจ้าถึงยังมีชีวิตอยู่อีกล่ะ นี่เจ้ายังไม่ตายอีกเหรอ เป็นไปไม่ได้นะแม้แต่ท่านมหาเทพก็ฆ่าเจ้าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ข้าจะเป็นคนฆ่าเจ้าเองสุฮอน